เสียงดังมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินอีกแล้ว วันพ่อ แบบคนคนเยอะมากเลย
เสียงดังเลย วันนี้เรามาถึงชลบุรี
เออ เหรอ
ใช่ ร้าน อาหารเจ๊อ้อยบ้านบึง เป็น คุณตีจะกินพิซซ่าแต่อดกินแล้ว <laughs> เพราะว่าแม่ครัวไม่อยู่
ไม่มีอะไรกิน
เออ ไม่มี อ๋อ ขอบคุณมากครับ ได้ของแถมแทนนี่ไงกินหมูน้ำปลาได้ ไม่เผ็ด เศร้าเลย
มาข้างนอก
อ่า
ซื้อไอ
ตีผิดหวังจาก การไม่ได้กินพิซซ่าเลยต้องมา หาอะไรทดแทน
แม่แม่พาไปซื้อชากิน
ตอนนี้ซึ่งเรามาเจอไอติมแล้ว เอามาชดเชยก่อน นี่
นี่มีคนมาเปิดให้เรา
เออ
เอา พ่อ
คนเยอะ เราเลยไปเอาไอติมมากินก่อน
รสอะไรเหรอ
วันที่
นี่รสฮอกไกโดมิลค์
ตอนนี้รวม
อร่อย นี่กินเสร็จแล้ว
อิ่มแล้ว <laughs> อร่อยนะ อะไรอร่อยคุณเต
หมูทอด
หมูทอดน้ำปลา
กับปลาหมึก
กับปลาหมึกทอดปลาหมึกทอดอะไรหมึกปลาหมึกชุบแป้งทอดไม่ใช่ปลาหมึกทอดกระเทียมเหรอ
อืม ใช่ใช่
อ่าไม่เผ็ดนะ
พ่อดูดูอยู่ <laughs> ชี้เลยก็ชี้
<laughs> เล่นมุกอีกแล้ว เนี่ยถ่ายป้ายร้านหน่อยเนี่ยร้านนี้ แวะมาชิมได้ เออ
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายลอดช่องก็อร่อยนะ <laughs> ใช่ไหม
อืม
เออลอดช่องเราก็อร่อย
บ๊ายบายจริงๆแหละบ๊าย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ